นี้มาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดนะคะ ที่เข้าฐานหลอกลวงฉ้อโกงนักกอล์ฟเยาวชนไทยค่ะ มันจะมีเรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องหลอกให้ร่วมลงทุนในหุ้นนะคะค่ะ เรื่องที่สองนะคะ เรื่องหลอกให้ลงทุนในสินค้านะคะ เรื่องที่สามคือเรื่องหลอกให้ซื้อเครื่อง Foresight และหลอกทำห้อง simulator กอล์ฟโดยที่ไม่มีสินค้าส่งมอบจริงนะคะ เรื่องที่สี่คือเรื่องหลอกให้ผู้ปกครองนักกอล์ฟเยาวชนไทยเนี่ยหลอกโอนเงินภายในปีนี้นะคะ ไปเพื่อไปแข่งขันรายการ US Kids Golf ที่ประเทศอเมริกาสกอตแลนด์ค่ะ ในปีหน้า ค่ะทั้งสี่เรื่องเนี่ยคนหลอกคือคนเดียวกันนะคะ
ของผมโดนหลอกเรื่องลงทุนนะครับ ก็คือ <coughs> เขาให้ลงทุนว่า ไอ้เรื่องกล้อง สองระยะนะฮะ แล้วเขาไม่ได้ทำจริงนะประมาณ500,000ของผมนะฮะ แล้วก็มีเคสอย่างผมเนี่ยคล้ายๆกันเนี่ยอีก2-3ราย เดี๋ยวกำลังมาแจ้งความ ครับ
แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะคะในเรื่องของกล้องสองระยะเนี่ยมีผู้เสียหายเหมือนทางเอเนี่ยประมาณ3ท่านนะคะ ที่โดนเรื่องนี้เอโดนบ้านแรกเลยโดนเดือนประมาณมกราคมปี 2566 นะคะรายถัดมาก็จะโดนเดือนถัดมาเขาก็ใช้วิธีการเหมือนกันนะคะ จะเล่าให้ฟังว่าแต่ละผู้เสียหายที่โดนเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าจุดแต่ละคนเนี่ยเขาต้องการอะไรอย่างบ้านเอเนี่ยชอบลงทุนเขาก็จะมาแบบว่ามาลงทุนตรงนี้ไหมนะคะแล้วก็ส่วนผู้ปกครองที่โดนกลุ่มหนึ่งคือผู้ปกครองที่จะนำลูกเนี่ยไปตีกอล์ฟของรายการ US Kids ที่สกอตแลนด์ในปีหน้าเนี่ยเขาก็จะใช้กลวิธีในการหลอกว่าเนี่ยต้องรีบโอนเงินมานะ เพราะว่าเดี๋ยวตั๋วเครื่องบินจะเพิ่ม โดยเขาไป cap เนี่ยในหน้าตั๋วเครื่องบินเนี่ยอย่างสมมุติจะเดินทางสายการบิน กาตาร์ยกตัวอย่างนะคะเขาก็จะไป cap หน้าตั๋วมาว่าช่วงเดือนพฤษภาคมปีหน้าเนี่ยถ้าไม่รีบโอนเงินมาตอนนี้ค่าตั๋วเครื่องบินจะปรับเพิ่ม แล้วก็ไปจี้ผู้ปกครองหลายรายจากการดูในไลน์กันที่พิมพ์นะคะว่า ต้องรีบโอนเงินมาผู้ปกครองก็แบบกลัวจะแบบ เสียค่าตั๋วเพิ่มขึ้นก็รีบโอนกันไปนะคะ ตรงนี้มูลค่าความเสียหายเนี่ยประมาณ10กว่าบ้าน แล้วก็มูลค่าประมาณตอนณวันนี้นะคะ4 ธันวาคมเนี่ยณวันนี้เนี่ยมูลค่าความเสียหายประมาณ3 ล้านกว่านะคะ
เฉพาะเรื่องทัวร์
เฉพาะเรื่องทัวร์เรื่องเดียวนะคะนะเรื่องเดียวค่ะ แล้วก็เรื่องที่ เสียหายเยอะๆก็คือจะเป็นเรื่องเครื่อง Foresight เดี๋ยวให้คุณนี้อะไรนะคะค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี้เชิญค่ะ
ค่ะสำหรับ ของคุณแม่นี่โดนเรื่อง Foresight ค่ะ เครื่อง simulator ค่ะสำหรับนักกอล์ฟนะคะ
ไปที่หน้าเลยอ่ะ
ก็ไปหลอกที่บ้านนะตอนแรกติดต่อไปที่บริษัท Foresight แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าให้ติดต่อกับบริษัท ของที่โอนเงินไปอะค่ะ ของผู้หลอกอะค่ะนั่นแหละค่ะแล้วก็หลอกไปในราคา800,000จริงๆอะเครื่องแค่400,000แล้วก็ไม่ได้เครื่องเลยมีหลักฐาน
เครื่องแค่ 160,000
โชว์หน่อย หลักฐานการโอนเงินค่ะ
ชำระเงินให้เขา
ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาแล้วก็ไม่ได้เครื่องผัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันเนี้ยค่ะ
บอกด้วยว่าเดินทางไปทางจะไปยืมเงินอีก
ก็ยังไม่ได้เครื่อง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือห้อง simulator ไปสร้างจริงค่ะ แต่ยังสร้างไม่เสร็จไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผัดไปเรื่อยเหมือนกันค่ะ
วันที่30
เครื่อง simulator นี่มีเป็น 10-20 รายเลยนะคะผู้ ปริมาณเงินประมาณ 8 ล้านกว่าบาทอะค่ะ
3 ล้านกว่า ค่ะแต่เขาจะชอบบอกว่าเขารู้จักคนนู้นคนนี้เขาจะมี connection นู้น connection นี้เพื่อเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือค่ะ ให้ผู้ปกครองลงเงินกันไปลงทุนกันไปอย่างเงี้ยค่ะ